สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสายอดี้และทางช่อง channel YouTube ฟุตบอลไทยสายอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยนะกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนะครับ นักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ อี พี นี้นะครับก็ไปเกาะติดที่ความเคลื่อนไหวนะครับ ฟุตบอลชายทีมชาติไทย U ยี่สิบ นะครับภายใต้การคุมทัพของโค้ชเอเมอร์สันเปเรรานะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับชาวบราซิเลียนนะครับล่าสุดก็ได้มีการประกาศรายชื่อนะครับ ยี่สิบสาม นักกีฬาฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดนี้นะครับเพื่อเตรียมแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะครับรอบคัดเลือกนะฮะในชื่อรายการ AFC U ยี่สิบ เอเชียนคัพรอบ qualify นะครับที่จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยไทยเราก็เป็นเจ้าภาพนะครับแข่งขันกันที่สนามบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ก็รายชื่อทั้งหมดก็มี ยี่สิบสาม คนนะครับก็มีดังต่อไปนี้นะฮะเริ่มที่ผู้รักษาประตูนะครับประกอบไปด้วยกิจพงษ์บุญมากครับจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด อานัทสำราญครับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดประพจน์จงเจริญครับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขณะที่กองหลังนะครับประกอบไปด้วยนะครับชื่อของพิฆเนศเลาหะวิวัฒน์นะครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปิยวัฒน์เปรตานะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจิรพลแซ่ลิ่วบุรีรัมย์ยูไนเต็ดภควัฒน์แต่งอักษรครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสิงหามาราสะครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจษพัฒน์ควรถนอมครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและสุพนัทมหาวัยครับจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับต่อกันที่แผงมิดฟิลด์หรือกองกลางนะครับก็มีชื่อของพศกรสังขาโสภานะครับสโมสรราชบุรี เอฟ ซี รพีพัฒน์ผาดไทยสงฆ์ครับจากสุพรรณบุรี เอฟ ซี ดุษฎีบุรณะจุฑานนท์ครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรัตภูมิพานเขจรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดธัญกรแสวงสุขบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจิรพงษ์พึ่งวีระวงศ์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดปริพันธ์วงศาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดธนกิจโชติเมืองปักครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและศิรดนัยโพสีครับจากสโมสรอัสสัมชัญยูไนเต็ดนะครับส่วนกองหน้าก็ประกอบไปด้วยนะครับเคแลนธนาดรไรอันนะครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชโนไทยคงเบ่งครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดณัฐกรรัตนสุวรรณสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและธนาวุฒิโพชัยครับจากสโมสรหนองบัวพิชยา เอฟ ซี นะครับนี่ก็เป็น ยี่สิบสาม รายชื่อนะนักเตะทีมชาติไทย U ยี่สิบ นะครับชุดชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับภายใต้การคุมทีมของทางโค้ชเอเมอร์สันเปไลล่านะครับส่วนโปรแกรมนะครับทีมชาติไทยของเรานะครับในศึก AFC U ยี่สิบ ครั้งนี้นะครับก็อยู่กลุ่ม H นะฮะร่วมกับทีมชาติอิรักครับทีมชาติฟิลิปปินส์และทีมชาติบรูไนนะครับโดยทีมชาติไทยก็มีโปรแกรมการแข่งขันดังต่อไปนี้นะครับเริ่มกันที่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทีมชาติไทยพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับแข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับที่สนามบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทีมชาติไทยพบทีมชาติบรูไนนะครับแข่งขันกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับที่สนามบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมและปิดท้ายรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม H นะครับนัดที่สามนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับทีมชาติอิรักพบกับทีมชาติไทยนะครับในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็แข่งขันกันที่สนามบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมนะครับนี่ก็เป็นโปรแกรมรอบแบ่งกลุ่มนะครับของทีมชาติไทย U ยี่สิบ ชุดนี้นะครับโดยแฟนบอลไทยก็สามารถติดตามชมถ่ายทอดสดนะครับได้ทาง ais play นะครับหรือไปชมที่สนามกันได้นะครับที่สนามบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสายยอดี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยซายอดี้สวัสดีครับ